สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่สถานีพร้อมพงษ์นะท่านผู้ชม เมื่อวันพุธ วันที่ 27 สิงหาท่านผู้ชมเอ๋ย นี่พามาชมเบิ่งนักท่องเที่ยว สิมุ่งหน้าไปทางห้าง เอ็มคอเทียมนะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนักท่องเที่ยวย่านนี้ก่อน ป๊าด ท่านผู้ชมเอ๋ย นักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะท่านผู้ชม เพราะว่า ไปท่านผู้ชม อันนี้คืออยู่ในห้าง เอ็มคอเทียมนะท่านผู้ชม ไปลองขึ้นไปชั้นบนท่านผู้ชมเอ้ย ว่าบรรยากาศด้านบนจะเป็นอะไรนะท่านผู้ชม ว้าว ไฟแสงสีสวยงามท่านผู้ชมเอ้ย เขาไปตากแอร์ ตากแอร์ฟรีท่านผู้ชม ว้าว ว้าว ท่านผู้ชม อันนี้แม่นอีหยังนะท่านผู้ชม โอ้ ด้านบนท่านผู้ชมเอ้ย เป็นร้านขายเสื้อผ้า ย่านนี้ท่านผู้ชม ป๊าด ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้เป็นห้าง เอ็มคอเทียมนะท่านผู้ชม โอ้โห ชั้น 5 สวยงามมากท่านผู้ชม อลังการจริงๆ เพราะว่าบ่าวทองบ่เคยขึ้นมาจักเทื่อท่านผู้ชม ขึ้นมาเป็นครั้งแรก โอ้โห หม่องนี่ท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามจริงๆ ห้างเมืองไทย โอ้ อันนี้เป็นข้าวท่านผู้ชม เขาจะเอาข้าวมาห้อยโชว์นะท่านผู้ชม ข้าวเปลือก อ๋อ สวยงามจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย มีน้ำตกพร้อมท่านผู้ชมด้านนี้ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นนะ โอ้ หรูหราอลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้อยู่ในห้างนะท่านผู้ชม มีน้ำตกเสย พุ้นนะ อ๋อ สวยงามจริงๆ เหมือนกับอยู่ป่าท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้อยู่ในห้างนะ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดได้จั่งใดนี่ อันนี้ชั้น 5 ท่านผู้ชม บ่าวทองขึ้นมาอยู่ชั้น 5 นะนี่ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ย เมืองไทย เฮ็ดได้จั่งใดจั่งซี้ท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ พู้นน่ะ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งลิฟต์นี่ท่านผู้ชม ลิฟต์นี่อยู่ด้านนั้นนะท่านผู้ชม ปลูกไผ่อยู่ในห้าง อยู่บนชั้น 5 ท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ ตรงไปท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในนะท่านผู้ชม โอ้ สวยงามจริงๆ เบิ่ง นี่ มีอ่างน้ำ มีสระน้ำอยู่บนชั้น 5 ท่านผู้ชม ปลูกต้นไม้อย่างสวย อย่างงาม อย่างอลังการ พู้น สวยงามขนาดท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมออกไปเบิ่งด้านนอกนะท่านผู้ชม โอ้ อลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ เขาเจ้าเอาเขามาห้อยไว้ อ้าว ออกหม่องใดท่านผู้ชม โอ้ นี่ท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองออกมาด้านนอกท่านผู้ชม โอ้ สวยงาม เป็นสวนท่านผู้ชม ป๊าด พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห สวยงาม มีห้องน้ำอีกต่างหากท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ โอ้โห หรูหราอลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ด้านบน ป๊าดโธ่ มีหม่องนั่ง เฮ็ดอย่างสวยอย่างงาม หรูหราอลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ย พู้นนะ มาเบิ่งด้านนี้ท่านผู้ชม อ๋อ วิวมุมสูงท่านผู้ชมเอ้ย พู้น โอ้โห วิวมุมสูง กรุงเทพมหานครท่านผู้ชมเอ้ย ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งด้านนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชมเอ้ย พู้นนะ ป๊าดโธ่ สวยงามขนาดท่านผู้ชม ไป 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 ท่านผู้ชม ลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชมเอ้ย นี่ด้านนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ชั้น 5 โอ้ย บ่น่าเชื่อว่าสิกลายเป็นป่าอยู่บนชั้น 5 นะท่านผู้ชม สูงเป็นสูงนี่ น้ำ มีน้ำ มีต้นไม้เหมือนกับอยู่ในป่า พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย ป่าคักๆ นี่ท่านผู้ชม อยู่บนห้างท่านผู้ชมเอ้ย พู้นนะ อ๋อ มุมสูงท่านผู้ชมเอ้ย ตึก โอ้ หรูหราอลังการขนาด นี่ส่วนห้างตัวนี้นะท่านผู้ชมเอ้ยก็จะเป็น ห้างเอ็มโพเรียมนะท่านผู้ชมนี่ห้างตัวนี้ ป๊า โถส่วนตัวนั้นนะท่านผู้ชมตัวนั้นก็จะเป็น ห้างเอ็มสเฟียร์ท่านผู้ชม ว้าวนี่รถไฟมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามอลังการมากๆท่านผู้ชมเอ้ยกรุงเทพมหานคร อันนี้อยู่มุมสูงอยู่ ชั้น 5ท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามจริงๆเมืองไทย พระเจ้าเฮ็ดได้จังได้ท่านผู้ชมห้าง ปลูกป่าปลูกต้นไม้อยู่บนห้างอยู่ชั้น 5ชั้น 6ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมเบิ่งอีกมุม นั่นนะท่านผู้ชม แต่ละมุมแต่ละซอก แต่ละซอยท่านผู้ชมโอ้โหต้นไม้ต้นบักใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ยจังสีเขาเจ้าก็ยังเฮ็ด อ๋อโถ สวยงาม พูนท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห เมืองไทยเขาเจ้าเฮ็ดได้จังได้ท่านผู้ชม สวยงามหรูหราอลังการมากๆนี่ อยู่ห้างตัวนั้นก็เป็นสวนอยู่บนตึกคือกันท่านผู้ชมเอ้ย ชั้น 5ชั้น 6ท่านผู้ชม อ๋อเมืองไทย สุดยอดจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้บ่าวทองก็บ่เคยฮู้จักเทื่อบ่ฮู้นะท่านผู้ชมว่ามันมีสวนอยู่ด้านบนท่านผู้ชมเอ้ย ไปท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่มุมนั่นนะท่านผู้ชมโอ้โห หม่องใดก็มีแต่หม่องสวยหม่องงามนะท่านผู้ชม พู้นนะ พู้นโอ้ย พู้นนะ ป๊าโถท่านผู้ชม นี่อยู่ด้านบนนี่ท่านผู้ชมเอ้ยก็สิมี ร้านกาแฟ มีร้านกาแฟนะท่านผู้ชม พู้น ป๊า โถหมู่เขาเจ้า นั่งตากลมชมบรรยากาศชมวิว อยู่ด้านบนท่านผู้ชม สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยพู้นนะ โอ้โห ป๊า โถ พู้นมีต้นไม้ท่านผู้ชม สวยงามขนาด
I've been there. I mean, I go there every so often.
พู้น ฝรั่งเต็มอยู่ด้านบนท่านผู้ชมเอ้ย นี่ท่านผู้ชมมุมสูง อ๋อรถไฟฟ้าท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหสวยงามจริงๆท่านผู้ชมด้านบน พู้นนะ โอ้โห โอ้สุดว้าวเลยท่านผู้ชมเหมือนอยู่ด้านบน สุดยอดสวยงามจริงๆเมืองไทย สุดจริงๆท่านผู้ชมเลยโอ้โห เห็นขึ้นมาเลยก็อึ้งเลยท่านผู้ชมอยู่ด้านบนท่านผู้ชมเลยมีแต่ชาวต่างชาติเต็มเลย เป็นร้านกาแฟนะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห สวยท่านผู้ชมสวยงามอลังการ สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเลย โอ้โห หุ่นสาวๆเต็มเลยท่านผู้ชมเลย โอ้ด้านในท่านผู้ชมสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลย คุณนะ โธ่ อยู่ด้านในนะท่านผู้ชมพระเจ้าปลูกไผ่ ท่านผู้ชม อันนี้อยู่บนตึกนะท่านผู้ชมก็เจ้ายังปลูกต้นไม้ปลูกไผ่โอ้โหท่านผู้ชมเลย สวยงาม ท่านผู้ชม โอ้โหประเทศไทย เฮ็ดได้จังได้ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวบ่ต้องสิพาไปเบิ่งไปชมเบิ่งมุมคุณนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมขึ้นนี่ ฝรั่งเต็มเลยท่านผู้ชม นี่อันนี้อยู่ด้านนอก อ๋อถูกท่านผู้ชมเบิ่ง ด้านพุ่นท่านผู้ชมไป อ๋อโถสวยงาม พุ่นนะ
อ๋อชั้นสองเอ็มโพเรียม
บ่ทองบ่คิดว่าอยู่ด้านบนมันสิมี สวนเนาะท่านผู้ชม โอ้โห นี่มีน้ำตกอย่างสวยงามท่านผู้ชม มาด้านนี้มาด้านนี้ นี่ท่านผู้ชมเลย มาโตสวยงามอลังการมากท่านผู้ชม นี่ โอ้ สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเลย โถบ่น่าเชื่อว่า อยู่ชั้น6สิมีสวนสาธารณะท่านผู้ชมสวยงามอลังการจริงๆท่านผู้ชมเลย พู้นนะ เบิ่งมุมสูงท่านผู้ชม โอ้ย พู้น ส่วนด้านนั้นนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นสวนเบญจาสิริท่านผู้ชม พู้น ความสวยงามพี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ บรรยากาศสวยงามจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย กรุงเทพมหานคร สวยงามจริงๆ ท่านผู้ชม เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โถ บรรยากาศอยู่ชั้น 6 ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ เมืองไทย